ฟิลเลอร์คืออะไร แล้วเราจะมีวิธีในการที่จะฉีดฟิลเลอร์อย่างไร ให้ปลอดภัยห่างไกลจากภาวะแทรกซ้อน ตามมาฟังในคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ หมอปามี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ภูหวานนะคะ สาขาเสรีไทยค่ะ ต้องบอกว่าสถานที่ตรงนี้นะคะ น่านั่งน่าพักนะคะ น่าเหมาะกับการพักผ่อนชิลๆ มานั่งจิบกาแฟนะคะ แล้วก็ทำงงทำงานนะคะ พูดคุยกัน meeting กันค่ะ เดี๋ยวตามมาชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ หมอปามี่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของฟิลเลอร์นะคะ ฟิลเลอร์นั้นนะคะก็คือเป็น hyaluronic acid นะคะ ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่อยู่ในใบหน้าของมนุษย์อย่างเรานะคะ ในทุกๆคนค่ะ ตรงนี้นะคะเวลาที่เราฉีดเข้าไปแล้วนะคะ จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ เดี๋ยวตามมาชมกันค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วนะคะฟิลเลอร์นั้นนะคะ เป็นหัตถการยอดนิยมอันดับสองนะคะ ที่รองจากตัวโบท็อกซ์หรือว่า botulinum toxin นะคะ ในการที่จะทำให้ใบหน้าของเรานั้นสวยงามแบบไม่ต้องผ่าตัดค่ะ โดยวัตถุประสงค์นะคะของการฉีดฟิลเลอร์นั้นนะคะ ก็คือเพื่อหนึ่งนะคะก็คือเพื่อจะทำให้เกิดการ rejuvenation นะคะ หรือการฟื้นฟูนะคะของผิวของเรานะคะ ซึ่งต้องบอกว่าผิวของเรานั้นนะคะ เริ่มต้นมาตั้งแต่ชั้นของกระดูกนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะก็คือจะเป็นชั้นของไขมันนะคะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นชั้นของพวกกล้ามเนื้อนะคะ และสุดท้ายก็คือผิวหนังนะคะ ต้องบอกเลยว่าเวลาที่เรามีอายุที่มากขึ้นนะคะ เหล่านี้นะคะจะเริ่มนะคะที่จะกร่อนหรือว่ายุบตัวไป หรือว่าร่วงโรยนะคะ การที่เราฉีดฟิลเลอร์เข้าไปนั้นนะคะ ก็จะทำให้องค์ประกอบของผิวหนังทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่กระดูกขึ้นมาจนถึงผิวหนังนั้น เติมเต็มแล้วก็สวยงามค่ะ ข้อที่สองนะคะ คือ beautification นะคะ หรือเป็นการทำให้เรานั้นนะคะ กลับมาสวยงามอีกครั้งนะคะ ก็คือเป็นอะไรนะคะที่พูดถึงว่าถ้าใบหน้าของเรานั้นนะคะ มีอัตราส่วนของหน้านะคะ ที่อาจจะรู้สึกว่าเออหน้าเรานะดูกว้างไปนะ ดูแบนไปนะอะไรแบบนี้แล้วเราเติมฟิลเลอร์เข้าไปนะคะ จะเป็นการทำให้มิติของใบหน้านั้นเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งจะทำให้ใบหน้าของเรานั้นได้รูปได้ส่วนมากขึ้นค่ะ และข้อที่สามนะคะก็คือ restoration นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการกู้หรือฟื้นฟูนะคะ ให้สภาพผิวของเรานั้นออกมาดีมากยิ่งขึ้นค่ะ และการฉีดตัวฟิลเลอร์เข้าไปนี้นะคะ จะเป็นการที่จะทำให้ใบหน้าของเรานะคะ มีการเปลี่ยนการแสดงออกทางสีหน้าค่ะ ยังไงนะคะ ตามมาฟังกันต่อค่ะ หลายๆคนนะคะ ถ้าเกิดปล่อยนะคะ ให้สภาพใบหน้าของเรานะคะ ร่วงโรยไปตามธรรมชาติแล้วนะคะ บางครั้งนะคะ เราเจอหน้าใครสักคนหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาโกรธเราอยู่หรือเปล่านะ หรือว่าเขากำลังรู้สึกแบบเศร้าอยู่หรือเปล่า หรือว่าเขากำลังหดหู่อยู่ไหม หรือบางครั้งเขาอาจจะรู้สึกเอ้ย หรือว่าเขาโกรธเราอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าคือหน้าของเขาที่เป็นหน้าโดยธรรมชาติตามวัยนั้นนะคะ บางทีจะแสดงออกแบบนั้นเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เราเข้าไปช่วยแก้นะคะ โดยการฉีดฟิลเลอร์เข้าไป ซึ่งจะทำให้อาการต่างๆเหล่านั้นลดลง และทำให้เขาดูสดใสมากขึ้น ดูอ่อนเยาว์มากขึ้นนะคะ แล้วก็ดู happy มีความสุขมากยิ่งขึ้นได้นะคะ ใบหน้าของคนเรานะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ชั้นด้วยกันนะคะ เป็น ห้า ชั้นหลักๆ เราเรียงจากข้างในเข้ามาก่อนนะคะ อย่างที่ได้แจ้งเมื่อกี้ไปแล้วนะคะ ว่าเรียงมาจากกระดูก มาจากเยื่อหุ้มกระดูก แล้วก็เป็นชั้นของตรงไขมันส่วนข้างในนะคะ ถัดมาก็จะเป็นกล้ามเนื้อ ถัดออกมาอีกนะคะ ก็จะเป็นชั้นของไขมันส่วนนอก และข้างบนสุดก็คือตรงที่ปกคลุมเราอยู่นี่ก็คือเป็นผิวหนังนะคะ เมื่อเรามีอายุมากขึ้นนะคะ จะพบว่านะคะ กระดูกของเรานั้นนะคะ กร่อนลงไปค่ะ ส่วนที่กร่อนลงไปมากที่สุดที่เราพบเจอได้นะคะ เวลาที่เราไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ดูอย่างเงี้ยค่ะ เราจะยิ่งเห็นชัดเลยว่ากระดูกส่วนนี้ค่ะ เริ่มกร่อนก่อนนะคะ บริเวณแถวเบ้าตา แล้วก็ตรงบริเวณส่วนตรงนี้นะคะ จะเริ่มกร่อนก่อนเนาะ ตรงบริเวณหางตา ตรงบริเวณร่องแก้มตรงนี้ค่ะ จะยุบลงไปนะคะ เราก็จะเห็นว่าบริเวณส่วนของขากรรไกรนะคะ มันจะค่อยๆกร่อนเข้าไปนะคะ หน้าเราจะดูเหมือนสั้นๆ แล้วก็หดๆเข้าไปแบบนี้ค่ะ ถัดมานะคะ ก็คือจะเป็นชั้นของไขมันค่ะ จะพบว่านะคะ มันจะแบ่งออกเป็นสองชั้นด้วยกันค่ะ ชั้นที่อยู่ด้านในนะคะ ก็คือจะพบว่านะคะ ส่วนของไขมันที่หายไปนั้นนะคะ จะอยู่แถวๆเบ้าตาของเราตรงนี้ค่ะ อยู่ติดที่ตาเลยนะคะ จะรู้สึกว่าหน้ามันจะยุบยุบลงนะคะ แล้วก็บริเวณส่วนของหน้าแก้มตรงนี้นะคะ จะรู้สึกว่ามันยุบลง แม้กระทั่งตรงคางนะคะ นอกจากกระดูกก่อนแล้วนะคะ ไขมันก็ยังกร่อนด้วยค่ะ และหลายๆคนนะคะ จะมีปัญหาของไขมันนะคะ ส่วนชั้นนอกนะคะ ก็คือจะเห็นเลยว่าหลายๆคนจะมีปัญหาตรงบริเวณขมับนะคะ บุบเข้าไปนะคะ หน้านะคะจะตอบเข้าไปนะคะ และบริเวณของตรงหน้าแก้มก็เช่นกันนะคะ จะพบว่าหน้าตรงบริเวณนี้มันดูยุบแล้วก็ดูตอบไปค่ะ และบางคนนะคะจะเห็นว่านะคะตรงร่องแก้มกับร่องน้ำหมากนั้นนะคะ จะเห็นว่าเป็นลำของไขมันนะคะ ที่ย้อยลงมานะคะ ตรงบริเวณตรงนี้ตรงนี้นะคะ ย้อยมาตรงด้านข้างเข้าในแบบนี้นะคะ ซึ่งจะพบว่านะคะมันทำให้เราดูมีอายุมากขึ้นเลยทีเดียวค่ะ ต้องบอกว่านะคะ ตัวโครงสร้างที่สำคัญนะคะ ที่เราจะต้องรู้ก่อนที่เราจะฉีดฟิลเลอร์นั้นนะคะ มีอะไรบ้างตามมาฟังต่อค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าส่วนสุดท้ายนะคะที่มีความสำคัญกับใบหน้าของเรานะคะ ก็คือตัวเอ็นยึดหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ช่วยในการพยุงหน้าให้อยู่ในตำแหน่งเดิมค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะเรียกว่าเป็น true ligament และประเภทที่สองนะคะเรียกว่าเป็น false ligament ค่ะ โดยประเภทแรกนะคะ true ligament นั้นนะคะจะมีการยึดมานะคะ ตั้งแต่บริเวณกระดูกด้านในเลยนะคะ ออกมาจนถึงผิวหนังเราด้านนอก ตรงนี้นะคะจะมีความสำคัญมากเพราะว่าจะเป็นตำแหน่งที่เรานิยมที่จะฉีดฟิลเลอร์ เพื่อทำให้ตัวฟิลเลอร์นั้นช่วยยึดหน้าของเราค่ะ แต่ส่วนที่สองนะคะคือ false ligament นั้นนะคะ พบว่าตัวนี้นะคะจะมีการยึดแบบไม่ได้ยึดจากกระดูกขึ้นมาถึงผิวหนังนะคะ แต่อาจจะยึดจากชั้นใดชั้นหนึ่งนะคะ มาที่อีกชั้นหนึ่งแค่นั้นนะคะ ตัวนี้ก็จะมีความแข็งแรงที่น้อยกว่าค่ะ ฟิลเลอร์นะคะ เราจะฉีดไปตรงตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นเอ็นยึดหน้านะคะ เป็นอันดับแรกเลยค่ะ พบว่านะคะในสมัยที่เรายังอายุน้อยนะคะ เอ็นยึดหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่เมื่อเวลาที่เราล่วงเลยผ่านไปนะคะ เอ็นยึดหน้าจะค่อยๆห้อยลงแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาที่เราจะฉีดฟิลเลอร์นั้นนะคะ เราจะต้องการไปพยุงเอ็นยึดหน้านะคะ ให้เขากลับคืนสู่ที่เดิม ซึ่งจะทำให้ตัวเนี้ยเป็นการเสริมความแข็งแรงเบื้องต้นอันดับแรกเลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูส่วนประกอบของตรงบริเวณรอบๆของเอ็นยึดหน้ากันบ้างนะคะ ถ้าตรงไหนนะคะมีการบกพร่องไปนะคะ อย่างเช่นบริเวณไขมันที่ยุบไปนะคะ เราก็จะมาเพิ่มปริมาตรให้กับเขานะคะ ก็จะทำให้ดูกลับมาอ่อนเยาว์มากขึ้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ การที่เราเติมพวกฟิลเลอร์พวกนี้เข้าไปนะคะ จะเป็นการไปกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ ให้กับผิวหนังของเรานะคะ ซึ่งจะทำให้เรานะคะ ดูมีผิวที่เนียนนุ่มชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นค่ะ และบริเวณนะคะที่เรานิยมทำการรักษาโดยการฉีดฟิลเลอร์นั้นก็คือ หนึ่ง หน้าผาก สอง ขมับ สาม บริเวณหน้าแก้มนะคะ สี่ ก็คือตรงบริเวณแถวแก้มตอบ ห้า นะคะ ตรงบริเวณร่องแก้มนะคะ แล้วก็ หก นะคะ ที่เรากำลังนิยมอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือปากนั่นเองนะคะ และสุดท้ายนะคะ ที่เรายังเห็นกันอยู่บ่อยๆ ก็คือตรงบริเวณคางค่ะ แต่ใช่ว่านะคะ จะมีแค่ส่วนของใบหน้าเท่านั้นนะคะ หลายๆคนอาจจะพบว่า เออ มีการฉีดคอได้ด้วยนะ มีการฉีดมือ หรือตรงบริเวณแถวแผงหน้าอกแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เรามารู้จักภาวะแทรกซ้อนของฟิลเลอร์กันบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่เจอกันตอนแรกๆนะคะ ก็คือน้อยกว่าช่วง สิบสี่ วันนะคะ ก็จะพบว่าเราจะเจอตัวที่เจอบ่อยๆนะ ก็คือจะเป็นพวกการบวมแดงนะคะ หรือว่ารู้สึกว่ามันกลายเป็นช้ำ หรือบางครั้งเจอว่ามันเป็นก้อน ตรงนี้อาจจะเกิดจากการที่เราฉีดโดนบริเวณของเส้นเลือดที่เป็นเส้นเลือดฝอย หรือว่าบางครั้งนะคะ เราอาจจะฉีดตื้นเกินไปแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดพวกนี้ขึ้นมา แต่ว่าก็จะหายไปภายในไม่เกิน สิบสี่ วันค่ะ ยกเว้นถ้าเป็นก้อนขึ้นมานั้นนะคะ บางครั้งถ้ามันตื้นมากๆ เราอาจจะต้องฉีดสลายมันออกไปค่ะ ในเรื่องของการติดเชื้อนะคะ เราก็อาจจะเจอได้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เจอในวันแรกๆ อาจจะเจอในวันถัดๆไปนะคะ ซึ่งจะพบว่านะคะ บริเวณที่เราฉีดดังกล่าวนั้นนะคะ อาจจะมีอาการปวด บวม แดงนะคะ แล้วก็รู้สึกคลำได้แบบร้อนๆนะคะ หรือบางครั้งจะพบเลยว่ามันกลายเป็นหนองขึ้นมาได้นะคะ อาจจะเกิดจากมีการติดเชื้อนะคะ ของผิวหนังบริเวณดังกล่าว แล้วแทรกซึมเข้าไปตรงบริเวณของรูที่เราฉีดของเข็มนั้นๆนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เราก็จะต้องระมัดระวังนะคะ ทำความสะอาดให้เป็นอย่างดีค่ะ สภาวะที่เราไม่อยากให้เจอเลยนะคะ ก็คือจะเป็นสภาวะที่มีเนื้อตายนะคะ หรือว่ามีการอุดตันของเส้นเลือดนะคะ ซึ่งจะเป็นเหตุให้เราเจอบ่อยๆว่าเออการฉีดฟิลเลอร์ทำให้เราตาบอดได้นะ หรือว่าอาจจะเกิดจากการที่แบบเออบางคนน่ะเจอถึงขั้นว่าเป็นสมองตายแบบนี้ก็มีนะคะ เพราะว่ามันไปอุดตันเส้นเลือดของสมองแบบนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะเราต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็จะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีนะคะ แพทย์นะคะจะต้องมีความชำนาญในการฉีดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนแบบนี้นะคะ ภาวะนะคะที่เราเจอนะคะมากกว่า สิบสี่ วันถึง หนึ่ง ปีนั้นนะคะ เป็นภาวะที่เกิดจากการที่บางครั้งนะคะ เราฉีดฟิลเลอร์เข้าไปปริมาณมาก แล้วมันเกิดมีภาวะอักเสบขึ้นมา เกิดมีการฟอร์มตัวแล้วก็เป็นแบบปิดแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้จะเรียกว่าเป็น foreign body granuloma reaction ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะพบเจอน้อยมากๆค่ะ เพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ ภาวะแทรกซ้อนนะคะที่เราเจอนะคะ นานมากกว่า หนึ่ง ปีก็ยังเจอได้อีกนะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นไบโอฟิล์มค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นกลุ่มของแบคทีเรียนะคะ ที่เจริญขึ้นมาในส่วนที่มีความชื้นสูงนะคะ รวมหมายถึงฟิลเลอร์ของเรานะคะ ที่อยู่ในผิวหนังของเราด้วยค่ะ ตรงนี้นะจะมีการสร้างเป็นโพลิเมอร์ขึ้นมานะคะ ซึ่งจะเป็นประกอบไปด้วยนะคะ ส่วนที่เรียกว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตเป็นโปรตีน แล้วก็พวกสาย ดี เอ็น เอ หรือว่ากรดนิวคลีอิกต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะหลีกหนีการทำลายจากภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราได้นะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นภาวะที่พบเจอได้ไม่บ่อยนักนะคะ แต่เราก็ต้องระมัดระวังไว้ค่ะ อย่าไปทำให้มันสกปรกนะคะ ในส่วนที่เราจะต้องฉีดเข้าไปค่ะ การป้องกันนะคะไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนดังที่ได้พูดมาแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะ แพทย์นั้นนะคะจะต้องมีความชำนาญ มีความรู้นะคะในเรื่องของโครงสร้างของใบหน้า หรือแม้กระทั่งบริเวณที่เราต้องการฉีดเป็นอย่างดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการเลือกผลิตภัณฑ์นะคะที่ได้มาตรฐานผ่าน อย.นะคะ แล้วก็เหมาะกับการฉีดบริเวณที่ตำแหน่งต่างๆนะคะ โดยต้องคำนึงนะคะถึงความปลอดภัยของคนไข้เป็นหลักนะคะ อย่าลืมนะคะในเรื่องของการรักษาความสะอาดนะคะ แล้วก็เลือกใช้เข็มให้ถูกนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ